ที่หอประชุมอำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ มอบสิ่งของพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอชนแดน และอำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นถุงยังชีพจำนวน 1,661 ชุด และถุงยังชีพสำหรับเด็กจำนวน 93 ชุด โดยมีนายชนก มากพันธุ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัย พร้อมด้วยนายนาวิน สังฆมาศ นายอำเภอชนแดน ผู้แทนนายอำเภอหนองไผ่ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ จิตอาสา และประชาชนเข้าร่วม โอกาสนี้รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้อัญเชิญกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กล่าวกับผู้ประสบอุทกภัยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ จากนั้นนายชนก มากพันธุ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้ป่วย ผู้สูงอายุ และเด็กที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลชนแดนจำนวน 2 ราย ทั้งนี้พื้นที่อำเภอชนแดนได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเมื่อวันที่ 11 และ 22 กันยายน รวมความเสียหายในพื้นที่อำเภอชนแดนจำนวน 7 ตำบล 32 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวน 1,460 ครัวเรือน และในพื้นที่อำเภอหนองไผ่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในวันที่ 11 และ 16 กันยายน จำนวน 5 ตำบล 20 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวน 201 ครัวเรือน ซึ่งทางอำเภอชนแดนและอำเภอหนองไผ่ได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐ เอกชน จิตอาสา และองค์กรการกุศล ได้ดำเนินการช่วยเหลือด้านการดำรงชีพแล้วในเบื้องต้น